โอเคครับ ต่อไปเป็นเรื่องการใช้ การชาร์จนะครับ ก็ มันจะแยกอย่างนี้ก่อนไอตัว ตัวนี้แล้วก็สายมันนะครับ หัวชาร์จเนี่ยมันเป็น แบบของ Android นะ เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ถ้าเราตัวนี้เสียเนี่ยเราก็เอา ที่ชาร์จโทรศัพท์เรามาชาร์จแทนก็ได้นะครับ ก็เป็น หม้อแปลงห้าโวลต์ทั่วๆไปนะครับ ทีนี้การชาร์จก็มีสองอย่าง อย่างแรกนะครับ ก็คือการชาร์จกับแท่นครับ เราก็เอามาเสียบได้เลย เสียบตัวนี้ปุ๊บ ถ้า standby เนี่ยมันก็จะเป็นเขียวๆกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย นะครับ เราก็โอเคเสียบชาร์จ ถ้าเข้าก็ ขึ้นเป็นสีแดงๆนะครับ พอเต็มปุ๊บก็ตัดเป็นสีเขียว นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือการชาร์จจากแท่น อ่ะ ต่อไปมันมีชาร์จที่ข้างๆเครื่องได้ด้วยนะครับ ก็ถอดออกมา ปุ๊บ สายเนี่ยถอดออกมาจากแท่นแท่นชาร์จนะครับ แล้วก็ด้านข้างของเครื่องเนี่ยเปิดออกมา ครับ แล้วก็เสียบชาร์จด้านข้างก็ได้นะครับ อ่า สถานะชาร์จก็มาดูที่ตรงนี้แทนนะครับ นี่ ตรงนี้ถ้ามองดีๆจะเห็นเป็นสีแดงนะ ก็คือชาร์จนะครับ ถ้าเต็มก็จะเป็นสีเขียว แสดงผลที่ตรงนี้นะครับ การชาร์จก็จะมีสองอย่างประมาณนี้ ส่วนหูฟังก็มีแถมให้ในชุดนะครับ นี่หูฟังมีแถมให้ในชุด เป็นแจ็คอันเดียวอย่างนี้นะครับ ก็เสียบใช้ที่ตรงนี้ ก็เปิดออกมาแล้วก็เสียบใช้หูฟังได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ โอเค ส่วนแบตเตอรี่ สักครู่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่วิธีการถอดนะครับ ก็ตรงด้านล่างนี้เป็นเป๊กอย่างนี้ก็เปิดออกมา เปิดออกมาเสร็จก็ ดึงจากตูด ออกมาอย่างนี้ปุ๊บอ่า ก็ถอดแบตออกมาได้แล้ว เวลาเราจะชาร์จจะชาร์จแต่แบตก็ได้นะครับ เนี่ยเราเสียบชาร์จแต่แบตอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเสียบทั้งเครื่องก็ได้ ครับ เวลาใส่แบตคืนนะครับ เราก็คล้องลงไปอย่างนี้ เราคล้องลงไปอย่างนี้ก่อนปุ๊บ กด ครับเราก็บีบกดลง กดไอ้เป๊กล่างลงไป ครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับพี่ก็คงไม่มีอะไรละน่าจะมีเท่านี้แหละขอบคุณครับ